สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel JABB MILLER ครับ และนี่ก็คือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของใครหลายๆคนครับไม่ใช่แค่ชาวไทยฮะแต่ยังรวมไปด้วยชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกครับเพราะว่ามาที่นี่ที่เดียวเนี่ยสามารถเที่ยวได้ทุกแบบทุกสไตล์เรียกได้ว่าครบรสแห่งการท่องเที่ยวจริงๆครับตัดเรื่องอาหารการกินไปได้เลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีหลากหลายจริงๆครับแต่ถ้าเอาเรื่องท่องเที่ยวไม่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบผับบาร์ปาร์ตี้นะครับเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมเริ่มแบบสาย dark จังเลยเอาแบบฝั่งตรงข้ามกันก็มีแบบคาเฟ่สวยๆเยอะแยะมากมายไปหมดครับแบบดื่มนมดื่มกาแฟเงี้ยชิลดีนะครับเรียกได้ว่ากลางวันกลางคืนเนี่ยจะเป็นแบบคนละโลกกันเลยแล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายครับไม่ว่าจะทางน้ำทางอากาศนะครับมีกิจกรรม adventure อีกนะฮะเพื่อนๆสามารถเลือกเที่ยวได้เลยครับแต่สำหรับผมครับเสน่ห์ของที่นี่นะครับด้วยความที่มันหลากหลายทางเชื้อชาติเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่เราจะได้สัมผัสวัฒนธรรมที่เราไม่เคยได้สัมผัสจากต่างแดนครับ
สไตล์อินเดียคล่อมรถกูละ ชิวไป ดีนะเอากุญแจไหมป๋า อ้าวน่ะส่งกล้องแล้วนะ เพื่อนขอสักนิดนึง ขนาดนี้แล้วก็สักหน่อยนึงเต็มที่เลยป๋า
นี่แหละครับเพื่อนๆครับสำหรับทริปนี้ก็คือทริปพัทยานั่นเองครับเดี๋ยวพวกเราออกเดินทางกันดีกว่าครับซึ่งพวกเราก็ไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์อีกเช่นเคยครับสำหรับเส้นทางครับเพื่อนๆครับพวกเราก็วิ่งบางนาตราดครับยาวๆไปเลยครับถามว่ารู้ทางไหม GPS สิครับหลักๆเลยครับไปชลบุรีเนี่ยไม่รถทัวร์รถตู้ก็อาศัยรถชาวบ้านเข้าไปครับนี่เป็นครั้งแรกไปด้วยมอไซค์นะฮะคือด้วยหลังๆมานี้ครับเพื่อนๆครับความตั้งใจของผมเลยก็คือการเดินทางด้วยมอไซค์ให้มันไปทุกที่ทุกทางทุกหนแห่งด้วยตัวเองครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบอกย้อนกลับไปนิดนึงครับว่าก่อนหน้านี้เราถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือครับแต่ว่าคลิปนี้เรามี GoPro เข้ามาถ่ายทำแล้วนะครับเพื่อนครับดีใจไหมครับแต่ถ่ายไม่เป็นครับตั้งค่ายังไงเนี่ยก็มั่วซั่วสิครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำแนะนำนะครับแนะนำเข้ามาได้เลยฮะพวกเราจะได้ชมภาพที่มันดีที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถพยายามทำออกมาได้นะฮะเอาล่ะเพื่อนๆครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพวกเราไปดูการเดินทางของพวกเราเดี๋ยวนะพูดยิ่งพูดยิ่งงงเนี่ยเอาเป็นว่าพวกเราไปชมบรรยากาศการเดินทางสักนิดนึงครับแล้วเจอกันที่พัทยา ใต้ครับ <laughs> เกือบคิดไม่ทันไปครับ
ท่านศรีราชาครับเพื่อนๆครับ แสงสีเริ่มมาแล้วใกล้แล้วครับ พัทยาใกล้แล้วอีกนิดเดียว แต่รถเริ่มแล้วฮะรถก็เริ่มแล้วเหมือนกัน โอ้โห แน่นเกินไปเปล่า ขออนุญาตเปิดชิวฮะ ขออนุญาตเปิดชิวด่วนเลย แน่นเกินขนาดแถวนี้ โอ้อย่าไปหาจิมดาเขาเด้อ เห็นไหมนั่นน่ะพองอน่ะขาดสระเอเนี่ยแพงนะครับเพื่อนๆ อย่าไปหาจิ้ม ปาดไผ่เป็นสิกามุดปาเดด้วยยางแคบเนาะ กูคือบอกใส่วะ งามใสเลยดองนี่ ได้ปะวะ ได้เว้ย แหมนี่บทันพัทยาเลยติดล่ะ นี่แค่ศรีราชานะเนี่ย เอา อุ่นแล้วล่ะอุ่นแล้วล่ะ ขึ้นฟุตบาทจะบอก <laughs> จิ้มนี่หัวทิ่มเลยดูดิโอ้โห ผมจะไม่ยอมติดไฟแดงเด็ดขาด ก่อนที่มันจะร้อนแรงไปกว่านี้ ไม่ไหวอ่ะตอนนี้ขาเริ่มแล้ว ถึงแล้วเว้ยใจเย็นป๋าใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับผม
เอาละครับเพื่อนๆครับขี่มาจนถึงทางเข้าเมืองพัทยาครับเดี๋ยวขอบอกจุดมุ่งหมายของคลิปนี้กันก่อนสักนิดนึงครับคือหลักๆแล้วครับเพื่อนผมเนี่ยมันมาเที่ยวครับจากโคราชมาเที่ยวงานพลุครับและบังเอิญว่าผมซื้อ GoPro 10 เข้ามาใช้ก็เลยถือโอกาสนี้ครับขี่มาหามันแล้วก็ทดลองระบบกล้องด้วยเพราะว่าที่ผ่านมานั้นใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเนี่ยมุมกล้องเวลาขับขี่รถมันค่อนข้างแคบครับเพราะฉะนั้นในวันนี้คลิปนี้เลยเป็นการทดลองระบบต่างๆครับหากมีส่วนไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเนี่ยเพื่อนๆสามารถแนะนำเข้ามาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปทดลองแล้วก็เที่ยวไปพร้อมๆกันครับ
โทรศัพท์ใช่ใช่ใช่ อะไรนะ ดูให้เป็นดูให้เป็นฝึก เดี๋ยวดูเอง เอามาดูหน่อยไฟแดงติดอยู่ปะ อ๋อเลยละ <laughs> บอกเลยตามนี้เลยนะ ดูซิว่าเราซูมเข้าใกล้ๆเราจะเห็นชัดว่านี่ซอยนี้หรือเปล่า ซอยนี้ป่ะ มันใช่ซอยไหมเนี่ยหรือว่าทางเข้าโรงแรมวะ ชัวร์นะ ใช่ไหม กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ผมบอกแล้วให้แฟนดูแผนที่ให้นะเพื่อนๆเจ๊ง กูต้องขับด้วยสัญชาตญาณซะแล้วว่าเนี่ย ซอยนี้ป่ะ อันนี้ซอยไหมเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ ชัวร์นะ เอา
ก็นี่แหละครับเพื่อนๆครับมีคนรู้ใจเนี่ยใช่ว่าจะเป็นคนที่รู้ทางนะครับมั่วฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับสนุกดีฮะถึงแม้จะเปลืองน้ำมันนิดนึงไม่นิดเลยฮะทุกทริปเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับมีบางครั้งที่นางบอกถูกเราก็เดินทางได้เร็วขึ้นครับแต่มันก็บางครั้งไงสุดท้ายก็กลายเป็นว่าไม่เชื่อใจกันซะอย่างนั้นผิดอีก
เฮ้ย โอ้ยเขาต้องเสียบสู โป๊ะ นี่ไง
เอาละครับเพื่อนๆครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวพวกเราสองคนขออนุญาตเร่งมือเก็บข้าวเก็บของกันก่อนครับซึ่งก็ต้องมุ่งหน้าไปที่ชายหาดกันเลยเพราะว่าเพื่อนเนี่ยนั่งรออยู่ที่แมคโดนัลล์แล้วครับนั่งนานแล้วด้วยนานไม่พอมันยังไม่สั่งอะไรกินอีกนั่งแบบทื่อๆจะบ้าตายจริงๆและสำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้ครับเพื่อนๆพวกเราสองคนเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่เอารถไปเองครับนั่งวินมอไซค์ไปดีกว่าซึ่งราคาก็โคตรแพงครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับนานทีมาครั้งดีกว่าแบบเอารถไปแบบมุดมุดแบบลำบากไปแล้วเนาะแล้วก็โดนขโมยอะไรอีกอันนี้เจ็บใจนะครับพูดจริงๆนะครับพัทยาเนี่ยเถื่อนจริงนะฮะผมเคยเจอเหตุการณ์แบบว่ากระชากสร้อยต่อหน้ามาแล้วนะครับบังเอิญว่าเฮาเป็นเด็กหน่อยแต่น่ากลัวจริงครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้น save ไว้ดีที่สุดครับเอาละเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าชายหาดดีกว่าครับไปครับ
โอเคครับเรียบร้อยจับดีๆหนู เกาะไว้หน่อยเกาะไว้หน่อย
เอาละครับเพื่อนๆครับสำหรับค่ำคืนนี้ที่พัทยาครับก็คือค่ำคืนที่มีเทศกาลพลุนั่นเองครับซึ่งเทศกาลพลุพัทยาเนี่ยก็จะมีขึ้นทุกปีเลยครับแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกปีแรกของพวกเราครับที่ได้มาเห็นกับตาตัวเองนะฮะยิ่งใหญ่จริงๆครับและสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆด้วยความตั้งใจก็คือมาดูพลุและก็ตั้งใจจะมาหาเพื่อนด้วยนะครับสำหรับเพื่อนบางคนเนี่ยผมก็ไม่เจอมาเป็น10 ปีเลยนะครับอย่างไอ้แก๊งเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยครับหำเท่าขี้เกียจนู่นแหละทุกวันนี้ก็โตแล้วครับหมายถึงตัวนะครับโตแล้วนะฮะอันนั้นก็เท่าเดิมจะบ้าเหรอยอครับเพื่อนๆครับเอาล่ะเพื่อนๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศการจุดพลุ 2023 ที่พัทยากันก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ Enjoy นะครับไว้เจอกันครับ ไปครับ
พัดลงกันเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Long Beach Garden แต่เราไม่ได้มาที่นี่นะ แต่ข้างหน้ามันเป็นทะเลเลยนะ แต่ว่าเราจะไปนี่ คาเฟ่ ชื่ออะไรว่าลืมละยัว
Your Cafe
ไป
ใช่ไหมพูดถูกหรือเปล่า
ยัวยัวยัว สไตล์อินเดียคล่อมรถกูละ ชิวไป ดีเนี่ยเอากุญแจไหมป๋าเอา ถ้าขนาดนี้ละ แต่ผมไม่ได้อะไรนะ ผมว่ามันตลกดีนะ แล้วเขาก็จะหยิบกล้องขึ้นมา ใช่ปะ
ก็จะถ่ายรูป
<laughs> แล้วก็จะถ่ายรูป จะฮามากถ้าต่อสายตรงแล้วขับไปเลย <laughs> อ้าวน่ะส่งกล้องแล้วนะ เพื่อนขอสักนิดนึง ขนาดนี้แล้วก็สักหน่อยนึงเต็มที่เลยป๋า <laughs> อีหยังวะนี่ ของใจเต็มที่ป๋าตลกดีนะ แบบไหนวะที่นี่ของแท้ ไอ้จ้าได้ยิ้มหวานเลยพ่อหนุ่ม โอ้เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันดีกว่า นี่ ไปต่อลุย อะไรนะ
เออฝรั่งคนนั้นน่ะสวย
ใครวะ
ปาริต้า
ไม่เท่าไหร่
อืมมึง
ลูกค้าเขาสวยกว่าเยอะ แต่ไม่ใช่เธอนะอีกตัวหนึ่ง <laughs> เฮ้ยใจเย็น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 
เจอกัน Your cafe.
เอาละครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าด้วยความตั้งใจเนี่ยก็คืออยากมาหาเพื่อนครับแล้วก็ถือโอกาสเนี่ยทดลองกล้องด้วยเพราะว่าก่อนที่จะเข้าป่าเข้าอุทยานเนี่ยก็อยากใช้ของให้เป็นก่อนครับเดี๋ยวไปเสียเที่ยวเนี่ยจะไม่คุ้มครับคลิปนี้ก็เลยไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆครับเป็นคลิปแบบเรียวๆชิวๆเลยครับไปไหนก็ถ่ายแบบเล็กๆน้อยๆนะครับก็เลยเอามาตัดต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับคลิปหน้าครับเราจะไปที่ไหนเข้าป่าเข้าเขาขึ้นอุทยานยังไงเพื่อนๆอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับไว้เจอกันครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
เออไปดูก่อนไปดูก่อน โอ้โหเรากูหันรถไงวะเนี่ยอะไรนะ
ไปทางอื่นดีกว่าเขาบอกตอนนี้อันตราย
อันตรายเรื่องเหรอ อ๋อ โอเคพี่
มันจริงมันไม่ขโมยหรอกดอก
เดี๋ยวกูจะกลับยังไงเนี่ย อ๋อโอเคพี่
ขอบคุณครับเดี๋ยวบางทีไม่เอามันจะถอดอะไรไปไง
ขอบคุณค่ะ ลำบากนี้ ระวังหนา เอาล่ะ
มา เอา
มีทองด้วยนะ
โอ้ยกาแฟต้องเข้า โอ้ย
เฮ้ยสวยสวยสวยตรงนี้ เอ๊ะบรรยากาศดีว่ะ เฮ้ยบรรยากาศดีครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆครับทริปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นการทดลองทั้งกล้องแล้วก็ระบบเสียงด้วยแต่ผมสังเกตดูแล้วเสียงเนี่ยยังต้องแก้มุมกล้องแล้วก็การตั้งค่าเนี่ยต้องแก้เยอะครับ เดี๋ยวค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปครับสำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปง่ายๆนะฮะเอาเป็นว่าเป็นการทดลองนั่นแหละเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยๆปรับปรุงกันไปครับเพื่อนๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ